ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อองค์พระบิดาท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา ชี้ทางสว่างแก่พวกเราทั้งหลายมา ดังนี้ว่า ลูกๆทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานั้นจะเป็นสุขเป็นทุกข์ได้ นั้นก็ขึ้นอยู่กับการที่เรานั้นได้กระทำไป ซึ่งการกระทำของเรานี้ก็มีเกิดจากกาย ใจ วาจา หากว่าเราแค่คิดในใจ เรากระทำผิดในใจ นั้นก็ยังไม่รุนแรงเท่าไหร่ แต่หากว่าเรานั้นกระทำผิดออกมาจากทางกาย ทางวาจา นั้นก็จะส่งผลทำให้เรานั้นต้องเป็นทุกข์และเดือดร้อนตามมาเสมอ วันนี้เราจึงคุยธรรมะหัวข้อเรื่อง การพูดดีนั้นเกิดประโยชน์อะไรกับตัวของตนเองบ้าง ลูกทั้งหลาย การที่เรานั้นพูดอะไรไป เราเลือกที่จะพูดแต่ในสิ่งที่ดีๆ เรานั้นย่อมไม่ได้รับความเดือดร้อนอะไรตามมาในภายหลัง หากว่าเรานั้นเป็นคนพูดดี ถึงแม้ว่าเรื่องที่จะใหญ่โตมโหฬาร เรื่องที่เป็นปัญหามากมาย แต่หากว่าเรานั้น ก็ค่อยพูด พูดด้วย คิดไปด้วย คิดดี และก็พูดดี หากว่าเราพูดจาดีๆ พูดด้วยเหตุผล ค่อยๆอธิบาย ปัญหาที่ใหญ่โตนั้น ก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กได้ เช่นเดียวกัน ส่วนปัญหาเล็กๆ นั้นมันก็จะหายไป การที่ลูกนั้น เป็นคนพูดดี ก็จะส่งผลให้ลูกนั้น มีชีวิตที่มีความสุขได้ ปัญหาต่างๆทั้งหลาย ที่มันจะเกิด มันก็จะดับลงไป ด้วยคำพูดที่ดีของลูก ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานี้หัดตนเอง ให้เป็นคนที่พูดจาดี ย่อมเกิดประโยชน์แก่ตนเยอะแยะมากมาย การที่เรานั้นเป็นคนพูดจาไม่ดี เรียกว่ามีกรรมวาจา ถึงแม้ว่าเรานั้นจะทำดีขนาดไหน เรานั้นจะช่วยเหลือทำอะไรไป ให้แก่ใครมากขนาดไหน แต่หากว่าเราเป็นคนพูดจาไม่ดี ทำไปแล้วก็บ่นไป ทำไปแล้วก็ว่าไป บางครั้ง สมมติว่าถ้าเราได้ช่วยใครไปคนหนึ่ง แต่เราเป็นคนพูดจาไม่ดี ช่วยไปแล้วทำไปแล้ว เราก็มักจะเอามากล่าวมาบ่นมาว่าตามปากของเรา นั้นย่อมไม่เกิดประโยชน์อะไร ความดีของเราที่เราได้ทำไป เราก็ได้ลบด้วยคำพูดของเราหมดแล้ว บางครั้งติดลบด้วยซ้ำไป ย่อมแน่นอนว่า การทำดีนั้น การช่วยเหลือนั้น สิ่งที่เราได้ทำไปแล้วนั้น ย่อมไม่ส่งผลอะไรมาหาเรา เพราะว่าปากของเรา คำพูดของเรา ที่เราเป็นคนพูดไม่ดี มันเลยลบไปทั้งหมด และก็ยิ่งทำให้เรานั้น เร่าร้อนเป็นทุกข์ และก็ยิ่งพูดยิ่งด่า ยิ่งพูดในสิ่งที่ไม่ดีมาอีก ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานั้นเป็นคนพูดจาไม่ดี ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนดีขนาดไหน ย่อมไม่ทำให้เรานั้นเป็นสุขได้เลย ลูกทั้งหลาย การที่เรานั้น พูดจาไม่ดี ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนดี แต่ คนอื่นเขาก็ไม่เชื่อ ว่าเราเป็นคนดี เขา ก็ไม่ชอบ ในสิ่งที่เราเป็น ในวันนี้ ให้ลูกลองพิจารณาดูว่า สัญชาตญาณของมนุษย์ก็ดี สัตว์ก็ดี สัตว์โลกทั้งหลาย ใคร ก็ปรารถนา ที่จะอยู่ร่วม กับบุคคลหนึ่ง ที่เขานั้น พูดจาดี คนที่พูดจาไม่ดี นั้นย่อมไม่มีใครปรารถนาที่จะอยู่ร่วม อยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เพื่อนฝูงที่คบหากันมา จะเป็นบิดามารดาของเราเอง จะเป็นลูกของเราเอง จะเป็นเจ้านาย จะเป็นใครก็ช่าง ที่อยู่ร่วมกัน หากว่าเราต้องอยู่กับคนที่พูดจาไม่ดี เรื่องนิดๆหน่อยๆก็ใช้คำพูดที่รุนแรง กล่าววาจาที่ไม่ไพเราะ กล่าววาจาที่ไม่ดีออกมา ถึงแม้เขานั้น จะเป็นผู้มีพระคุณ ถึงแม้เขานั้น จะเป็นเพื่อน ที่คบกันมานาน จะเป็นเพื่อนที่ทำงาน จะเป็นลูกน้องเป็นลูกเป็นใครก็ดี เรา ก็ไม่ปรารถนา ที่จะอยู่ร่วมกับคนคนนั้น ถึงแม้ว่า เราจะอยู่ร่วมกับคนคนนั้นไป ก็ไม่มีความสุขอะไร มีแต่ความทุกข์ ลูกทั้งหลาย ให้จงพิจารณาอย่างนี้เถิด แล้ว จงกระทำตนนั้น ให้อยู่ในกรอบ ของความดี ของการพูดจาดี คำพูดของคนเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียว เพราะหากสมมติว่า ถ้ามีใครคนหนึ่ง พูดจาไม่ดีกับเรา หากว่าเรานั้นเป็นคนที่ยังไม่พ้นทุกข์ เป็นจิตที่ยังไม่ปล่อยวาง ไม่สำเร็จจิต เป็นองค์พระอรหันต์ ยอมแน่นอนว่า เราก็จงต้องเก็บเอา คำพูดนั้น มาทุกข์แล้วทุกข์อีก คิดแล้วคิดอีก บางคน พูด แรงๆใส่กัน ก็ถึงกับต้องร้องไห้เสียใจไปหลายวัน บางคน ตลอดชีวิต ก็ยังไม่สามารถที่จะลืมคำพูดนั้นได้เลย เพราะว่ามันฝังลึก เข้าไปในจิตในใจในกายข้างใน จนทำให้ไม่อาจลืมมันได้ นึกถึงขึ้นมาทีไร ก็เป็นทุกข์กับมันตลอด เป็นเช่นนั้นเลยลูก การพูดจาไม่ดีนั้น จึงไม่ควรแก่การที่จะกระทำการพูดจาดีนั้น จึงควรแก่การที่จะฝึกฝนตนเอง ทำให้เรานั้น เป็นคนรู้จักพูด พูดจาดี ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในวันนี้ ลูกก็ได้เข้าใจแล้วว่าการที่เรานั้น เป็นคนพูดไม่ดี ส่งผลอย่างไรบ้าง การที่เรานั้น เป็นคนพูดจาดี มีประโยชน์อะไรบ้าง ขอให้ลูกทั้งหลาย จงหมั่นประพฤติ กระทำตน ให้เข้าถึง ซึ่งความดี ในการพูด เรียกว่า ทำดีในวาจา ไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยวาจา ไม่สร้างกรรมด้วยวาจา เรานั้น ก็จะเป็นสุข หากว่าเราไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยวาจา เรา ก็จะไม่ถูกเบียดเบียนด้วยวาจา เช่นเดียวกัน จงกระทำ ตามนี้เถิด ในวันนี้ ให้ลูกลองทบทวนดูว่า เหตุเล็กๆน้อยๆที่ลูกยังทุกข์อยู่ เพราะลูกไป ว่าคนอื่นเขาหรือเปล่า เพราะลูกเป็นคนพูดจาไม่ดีหรือเปล่า เพราะว่าลูกนั้นไปนินทา ว่าร้ายผู้อื่นหรือเปล่า ให้พิจารณาให้ดี แล้วทบทวน ค่อยๆปรับเปลี่ยนตนเอง ต่อไปนี้ ให้ทำแต่ในสิ่งที่ ดี คำพูดใด ที่ดี จึงกล่าวออกไป คำพูดไหน ที่ไม่ดี จงอย่ากล่าวออกไป เพราะคำพูดนั้น หากว่าเราได้กล่าวออกไปแล้ว มันไม่สามารถ ที่จะลบไปได้อีก ถึงแม้ว่า มันจะลบไป แต่มันก็ย่อมมีรอย เหมือนเวลาเด็กน้อยเขียนหนังสือ เขียนผิดไป ถึงแม้จะใช้ยางลบลบ มันก็ยังเป็นรอยอยู่ดี ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงอย่ากระทำความผิด ด้วยคำพูด ที่ไม่ดี แล้วค่อยกลับมา ขอโทษในภายหลังเลย จงพิจารณา สร้างสมตนเอง ฝึกฝนตนเอง ให้เป็นคนที่มีวาจาที่ดีเถิด แล้วลูกนั้น จะเป็น ที่รัก ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่ทำผิดไปแล้ว ขอโทษในภายหลังนั้น ย่อมไม่เกิดประโยชน์อะไรมากหรอกลูก สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ให้ระมัดระวังอย่าให้ผิดบ่อย อย่าให้ผิดมาก ยิ่งเฉพาะความผิดที่รุนแรง คำพูดที่รุนแรง หากว่าเราได้พูดไปแล้ว นั้นย่อมเป็นรอย ที่ฝังแน่น ถึงแม้ว่าจะลบ ไปขนาดไหน ก็ยังคงเป็นรอยอยู่ ลูกทั้งหลาย จงพิจารณาตนให้ดี อย่ากระทำเลยลูก ในสิ่งที่จะเป็นเหตุของทุกข์ จงแต่สร้าง จงสร้างแต่ การกระทำที่จะเป็นคุณกับลูกเธอ การพูดดี นั้น สร้างคุณประโยชน์ ไว้แก่ลูกเยอะแยะมากมาย ลูกทั้งหลายเอ๋ย การพูดจาดีนี้ ย่อมส่งผลที่ดี มาให้ลูกอยู่เสมอ บุคคลที่อยู่ร่วม ก็จะรัก และเกรงใจลูก เขาจะทำอะไร พูดอะไร เขาก็ย่อมเกรงใจ เขาย่อมให้เกียรติ เคารพนับถือลูก นั้นเป็นแน่แท้ จงกระทำเช่นนี้เถิด ลูกนั้นจะได้เป็นผู้ไม่ถูกเบียดเบียน จากการกระทำของตนเอง จะได้เป็นที่รัก ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จงกระทำเช่นนี้เถิด สาธุ